ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สายบู๊รู้กัน เสกสรร-พงษ์ศิริ นำทัพนักชกไทย สู้ไม่มีลิมิตศึก ONE ลุมพินี 29 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PK24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 สาดความมันระดับ 5 ดาว โดนใจแฟนมวยทั่วโลกแบบไม่เคยทำให้ผิดหวัง สัปดาห์นี้ในศึก ONE ลุมพินี 29 ถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ 18 สิงหาคมนี้ นำโดยคู่เอก เสกสรร อ.ขวัญเมือง เปิดหน้าท้าชนวัดเก๋า “ไอแซค อารยา” คู่เอกเปิดศึกสองนักชกจอมเก๋าคนไม่ยอมคน เสกสรร อ.ขวัญเมือง มวยพันธุ์เดือดวัย 34 ปีจากเมืองคอนลุ้นล่าโบนัสไฟต์ที่ 5 ติดต่อกัน พร้อมปะทะฝีมือกับคู่ชกสายแข็งจากสเปน “ไอแซค อารยา” วัย 36 ปี ที่มีดีกรีแชมป์โลกมวยไทย WBC การันตีฝีมือ โดยจะเจอกันในกติกามวยไทยพิกัดแคชเวท 140 ปอนด์ คู่รองดวงสมพงษ์ จิตรเมืองนนท์ มวยขวาอาวุธแรงวัย 25 ปีจากสงขลา ขอกลับมาเรียกคืนฟอร์มแกร่งในการเจอกับไผ่แดง เกียรติทรงฤทธิ์ มวยเตะซ้ายหนักวัย 23 ปีจากนครปฐมที่ไฟต์ล่าสุดโชว์ผลงานไม่ออก ต้องพบกับความปราชัยมาเหมือนกัน โดยทั้งคู่จะพบกันในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125 ถึง 135 ปอนด์ คู่เอกภาคอินเตอร์แฝดอโยธยา พงศิริ พีเค แสนชัยมวยไทยยิม มวยหัวใจใหญ่กว่าตับ วัย 32 ปี เปิดศึกแย่งชิงชัยชนะไฟต์ที่ 4 ติดต่อกันกับฟาริยา อามินีปัว จอมบู๊บ้าดีเดือดวัย 23 ปีจากอิหร่าน ที่ไฟต์ล่าสุดโชว์ทีเด็ดชนะแลมโบ้เล็กแบบสะใจ โดยตกลงสู้กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 ถึง 145 ปอนด์ นอกจากนี้แฟนมวยยังจะได้ชมเซเรตฮันเซน สาวขาลุยจากออสเตรเลีย แชมป์ Road to ONE รุ่นอะตอมเวทหญิง 115 ปอนด์ สานต่อความแกร่งในฐานะนักกีฬา ONE เต็มตัว เตรียมแลกเดือดกับหยูเหยาปุย มวยสาวดุจากฮ่องกง ขณะที่คมอาวุธ FA Group กับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี พร้อมแลกอาวุธเต็มที่ เพื่อกลับมาสะกดคำว่าชนะให้ได้อีกครั้ง งานนี้รับรองความสนุกตื่นเต้นตลอดทั้งการแข่งขัน อย่าพลาดชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ